ฮัลโหล YouTube สวัสดีพี่น้องป้องปาย เนาะ มื้อนี้ก็ คือเก่าเนาะเหมือนเดิม เพราะว่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเรทเงิน ระหว่างเงินกีบเนาะแต่ว่าเป็นเงินกีบกับเงินสกุลต่างประเทศก็คือเงินดอลลาร์เนาะมื้อนี้เนาะ เงินดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ เนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์ว่ามัน เท่าใดเนาะ อ่าถ้าถ้า ถ้าแลกเป็นเงินกีบเนาะ แค่เงินกีบก็เท่านี้แหละ เราสินับให้เบิ่ง หนึ่งอันนี้ใบละแสนเด้อใบละแสนกีบพี่น้องใบละแสนกีบลาวเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งล้านน้อยเนาะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองล้าน สำหรับเมื่อวานนี่เด้อเมื่อวานในวันที่เท่าไหร่เมื่อวานในวันที่สิบสี่ เดือนหกเนาะ มันขึ้นขนาด เนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่ก็ นี่แหละ เท่านี้แหละเงินกีบสองล้าน สองล้านกีบ เนาะ อัตราแลกเปลี่ยนสำหรับเมื่อวานนี่เด้อวันที่สิบสี่เดือนหกแต่มื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะรู้สึกว่าเรทเงินมันจะลงไปเนาะ สิเหลือประมาณล้านห้าหรือล้านเจ็ดนี่ข้อยจื่อบ่ได้ เนาะเอาออกอีกห้าแสน ก็สิประมาณล้านห้า เนาะ ล้านห้า ก็หนักหน่วงพอสมควรเลยพี่น้อง เนาะหนักหน่วงพอสมควร เพราะว่า อัตราแลกเปลี่ยนน่ะมันหากะขึ้นเนาะเงินมันหากะขึ้นเขาเอิ้นหยังเงินมันอ่อนค่าลงแล้วก็ มูลค่าของเงินเงินดอลลาร์มันก็ขึ้นบางช่วงนี้นะ ช่วงเดือนก่อนเนี่ยนะเดือนสี่เดือนเดือนเดือนห้าเนี่ยนะมานะ เนาะถ้าจื่อได้ประมาณท้าย ปลายเดือนเดือนเดือนห้าแหละท้ายเดือนห้าขึ้นมามัน มันหนักอะไรทั้งอัตราแลกเปลี่ยนทั้งเงินเงินบาทต่อเงินกีบแล้วก็เงินดอลลาร์เงินดอลลาร์ต่อเงินกีบเนาะ มันขึ้นขนาดตะกี้หั่นน่ะ ร้อยดอลลาร์หั่นมีแต่แปดแสน ประมาณเจ็ดแปดแสนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแต่เท่านี้ตะกี้นะ ประมาณเท่านี้แปดแสนพี่น้องเอ้ย เนาะประมาณเดือนเดือนก่อนเนาะค่อยก็เปรียบเทียบไกลเกินไปเนาะ อันนี้ถือโอกาสออกมา อ่าแก้ข่าวเลยนะบ่แม่นแก้ข่าวหรอก สำหรับสองคลิปก่อนที่เคยเห็นอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบเงินบาทนะมือก่อนว่าได้หกอ่า หนึ่งพัน บาทได้หกแสนนั่นหกแสนปลายหกแสนซาวนะ มันมันหากับมันหากับมันนักวางช่วงเดือนก่อนๆผ่านมานะพี่น้องเดือนหลังนี่นะ ปกติมันก็ หนึ่งพัน บาทเนาะคอยเห็นคลิปก่อน หนึ่งพัน บาทมันก็มีแต่ สองแสนห้าสิบพัน เนาะ อันนั้นคอยเปรียบเทียบไกลเกินไปนะคลิปก่อนเนาะออกมานะเลยออกมาแก้ไขหน่อยหนึ่ง เปรียบเทียบ สี่ห้า ปีหลังนะมันก็ไกลเกินไปเนาะตอนนั้นใส่สี่ห้าปีหลังมันก็สอง สองแสนห้ากันอยู่ราวๆ สองแสน สองแสนปลายสินะ หนึ่งพัน บาทดอลลาร์คือกัน ร้อยดอลลาร์ก็มีแต่ประมาณ เจ็ดแปดแสนราวๆนี่ไปกว่าๆเนาะเศษๆเนาะ มันแต่ว่าสองอ่าวางเดือนเดือนเดือนหลังนี่นะประมาณนั้นท้ายเดือนห้ามานี่นะมันโพดอะไรมันขึ้นเป็นสองล้านพี่น้องเอ้ย ขึ้นเป็นสองล้านเมื่อวานนี่เด้อ แต่ว่ามื้อนี้สิประมาณล้านห้าเนาะอัตราแลกเปลี่ยน เนาะ หลายๆคนก็มาดราม่าว่าข้อยไปเปลี่ยนแท้มันคือบ่ได้อ้าว เรทมันบ่ได้ตายตัวมันบ่ได้นอนตายตัวเด้พี่น้องสมมุติว่ามื้อนี้มันขึ้นเนาะคือมื้อวานนี่เนาะสองล้านเนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่นะ เท่ากับสองล้านกีบเนาะวานนี่ใด ขึ้นแท้ใดเป็นแรกนะ บัดมามื้อนี้มันก็ลงมันแล้วมันผันผวนไดตัวเลขมันบ่แม่นมันสิคือเก่าหลายคนก็มาดราม่ามาคอมเมนต์ว่าซึ่งเป็นคนลาวเลยเนาะคนลาวกันละมาข้อยไปแลกมันคือบ่ได้หกแสนเนาะอันนี้เว้าเรื่องเงินบาทนะเมื่อวานนี่เนาะ เออข้อยไปแลกพันบาทมันคือบ่ได้หกแสนคือจะเว้าอ๋อมันก็บ่ได้เนาะบางห้างมันก็ได้บางห้างก็บ่ได้เนาะ เรทอัตราแลกเปลี่ยนหั่นนะแต่ก็บางมื้ออีกมื้อวานนี่มันสิบสี่ หกแสนปลายอีหลีพี่น้องหกแสนสาวเนาะสมมุติว่าเฮา เฮาเอาเงินนั่น <coughs> ดอลลาร์สมมุติว่าเออแม่นเงินบาทเนาะเว้าเรื่องเมื่อวานนี่เด้ออันนี้บ่อยากให้สับสน เงินบาทพันบาทสมมุติเนาะพันบาท เดี๋ยวเอาเงินพันบาทมาให้เบิ่ง อ่ากระเทินเฮ็ดคลิปแล้วก็เลยแบบ ให้มันเคลียร์เลยใช่ให้มันแล้วเนาะ เมื่อวานนี่เนาะ ข้อยว่าเรื่องเงินบาทข้อยเฮ็ดคลิปเงินเงินบาท หนึ่งพัน บาทได้ได้ได้จักแสนสินะ เออนี่นะ หนึ่งพัน บาทนี่นะ ได้หกแสนเนาะข้อยเว้าเนาะสมมุติเฮามีเงินพันบาทนะเฮามีเงินบาทอยู่แล้วแหละเฮาไปเปลี่ยนอยู่นำห้างนั่นอัตราแลกเปลี่ยนหรืออยู่ไสก็แล้วแต่ เรทมันมื้อนั้นน่ะนะมื้อวันที่สิบสี่อ่ะ ได้หกแสนเนาะเฮาจะได้หกแสนกีบเนาะสมมุติเฮาเอาเงินบาทไปแลกเอาเงินกีบนะ แต่ถ้าสมมุติ เฮาจะเอาเงินกีบนี่นะ ไปซื้อเอาเงินบาทพันบาทนี่นะ มันจะหกแสนปลายได้มันจะบ่ได้หกแสนได้พี่น้อง แล้วบัดนี้มื้อนี้มันก็ลงเนาะมื้อนี้มันลงมื้อนี้วันที่สิบห้าเด้ เนาะสมมุติเฮาเฮามีพันบาทเฮาสิไปแลกเฮาสิไปได้หกแสนอาจจะอาจจะบ่ได้เพราะว่า มันก็มันมีการผันผวนเนาะเรทเงินมันก็ขึ้นๆลงๆมันคือราคาค่าคำเออราคาคำอะไรพี่น้องเห็นบ่ คำมันก็บ่ได้อยู่เก่าบางมื้อมันก็ขึ้นฮอดสิบแปด สิบเก้าล้านคนหนึ่งบาทมันมื้อนี้ลงแล้วเหลือเท่าไหร่ สิบหกล้านหรือเท่าไหร่คนก็บ่ติดตามเนาะมันมันมันก็ผันผวนมันบ่ได้คือเก่าไดบ่แม่นว่า เออข้อยเว้าเมื่อวานนี้ <laughs> จะไปแลกมื้อนี้สิให้มันได้ซ้ำข้อยเว้ามันก็บ่แม่นเนาะมันก็มีการผันผวนคือกันเรทเงิน มันก็บ่ได้อยู่เก่ามีการเหน่งติงเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ หลายคนก็ มาดราม่าคือกันมาเว้าว่าเออ อ่าโอ้เจ้าสิมาสมเทียบอีสัง อ่าระหว่างอ่า ไปไปเทียบอย่างหยังกับเงินเงินกีบไปเทียบอย่างกับเงินบาทไทย กับเงินดอลลาร์ไปไปไปเปรียบเทียบเฮ็ดหยัง ไปหยังบ่ไปเทียบเทียบกับเงินดองเงินดงเวียดนาม เงินดงเนาะเพิ่นฮ้องเงินดองเนาะคนไทยนะแต่ว่าคนลาวเอิ้นเงินดง เงินดงเวียดนามเงิน เขมรเงินพม่าเพิ่นว่า อันนั้นมันมันเรทมันบ่ไกลกันพี่น้องเอ้ยอัตรามันก็เอิ้นหยังมันบ่ได้โตนกันหลายเนาะมันก็มีหยังน่าตื่นเต้นเฮาสิไป อันนี้อยากให้เห็นซื่อๆว่า เรทอัตราแลกเปลี่ยนน่ะนะเงินบาทหั่นนะ ว่ามัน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 โตนกันพิลึกเดี๋ยวนี้หั่นนะมันมันมัน ระหว่างคือข่อยเว้าแหละ คือคลิปก่อนน่ะข่อยไปเปรียบเทียบ อันอ่าย้อนหลังไปหลายปีโพดเนาะ สี่ห้า ปีหั่นนะว่าอ่า หนึ่งพัน บาทได้ประมาณ สองแสน ปลายสินะได้ได้เงินแสนนี่นะสองใบแล้วก็อีก ห้าสิบพัน ประมาณนั้นเนาะ แต่ข่อย ข่อยอยากเปรียบเทียบให้เห็นซื่อแต่ว่าช่วงราวๆ อ่าปลายเดือนห้ามานี่นะ หนึ่งพัน บาทนี่นะมันบ่แม่น สองแสนห้าสิบพัน อีกต่อไปแล้ว มันเป็น หกแสน ก็มีคือมือก่อนนะมันขึ้นหกแสนพุ่นนะ ใบแสนเนี่ยหกใบพุ่นนะพี่น้องความหมายนะเข้าใจบ่เข้าใจที่ข่อยเว้าบ่ เข้าใจอัน นั่นบ่หลายคนก็มาเว้าเนาะคนไทยบ่มาเว้าว่า แล้วสิมาเปรียบมันสิเปรียบได้บ่แม่นข่อยอยากเปรียบข่อยอยากให้เห็นว่า อัตราแลกเปลี่ยนมันมันคือพุ่งพุ่งสูงขึ้นแบบซี่หั่นนะเงินบาทเออเงินกีบมันคืออ่อนค่าลงหลายแท้เนาะ หั่นนะถ้าเปรียบเทียบใช้เงินบาทเนาะเปรียบเทียบใช้เงินดอลลาร์เนาะ นะเข้าใจบ่ตะกี้หั่นนะ สองสาม เดือนก่อนนี่นะบ่บ่บ่เปรียบเทียบไปหลังไปไกลดอกเป็นหลายเป็นปีดอก เดือนก่อนเดือนเดือนสี่เดือนห้าวันเมษายน เดือนเมษาเดือนพฤษภามาเนี่ยหนึ่งร้อยก็มีแต่ เจ็ดแสนแปดแสนปลายเนาะอัตราแลกเปลี่ยนมันเด้งตีขึ้นลงขนาดแต่นี่มันเป็นสองล้านเลยพี่น้อง มือก่อนขึ้นฮอดสองล้านกีบเด้ สองล้านเด้หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยแล้วก็ ไอ้เนี่ยนะ อ่าเงิน เงินบาทไทยนี่นะ ก็ หกแสน หันนะเขาอยากเห็นว่าความแตกโตนของอัตราแลกเปลี่ยนนะแล้วก็ค่าของเงินน่ะนะมันคือขึ้นเป็นตะย่านขึ้นเป็น มันคือพิลึกแท้นะมัน บางช่วงเดือนก่อนนี่นะมันบ่แม่นสิว่าไกลได คลิปก่อนข่อยอาจจะเปรียบเทียบไกลเกินไปเนาะว่าเปรียบเทียบ สี่ห้า ปีก่อนเนาะ เนาะแต่ คำว่าใช่เขาไปเปรียบเทียบกับเงินเขมรเงินพม่ามันเปรียบเทียบไปยังเนาะมันก็สูสีกันเนาะอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ มันก็บ่ได้มีหยังน่าตื่นเต้นนะว่าความหมายเออว่าว่าคงเบิดซะเนาะ นี่แหละพี่น้องอยากให้คือคือจุดประสงค์ที่ข่อยเฮ็ดคลิปมาอัตราแลกเปลี่ยนของเงิน อ่าเงินตราต่างประเทศนี่นะ เนาะกับเงินกีบลาวนะมันพิลึก เนาะน้ำมันก็แพงขึ้น คำก็แพงขึ้น ราคาคำก็คือกันมันขึ้นก็บ่แม่นสิขึ้นว่าตายโตเนาะบางบางมื้อก็ลงคือมื้อนี้ก็ลงเนาะ คำก็ขึ้นแต่ว่ามันอยู่แนวโน้มที่ พุ่งสูงขึ้นเนาะสิแนวลงเนี่ยลงหน่อยลงอาจจะ อ่ามือสองมือก็กลับขึ้นคืนเนาะค่าน้ำมันคือกันราคาน้ำมันคือกัน อ่าน้ำมันราคา ค่าคำเนาะก็ขึ้นสินะ นะมันมันเศรษฐกิจมันมันเกิดหยังขึ้นนะข้อยอยากฮู้แค่นั้นก็เลยมาเปรียบเทียบกับสกุลเงินจำพวกนี้เนาะจะสกุลเงินที่พวกเจ้าเว้าว่า เขมรเงินยังบ่ไปเปรียบเทียบมันต้องไปเปรียบเทียบกับพวกนั้นพุ่นมันก็บ่แม่นเนาะอันนั้นเนาะมันบ่แตกโตนกันหลายคือสิเอามาเปรียบเทียบเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะพวกเจ้าว่าบ่เนาะ หลายคนก็มาคอมเมนต์นะก็แม่นอยู่ก็แม่นของพวกเจ้าเว้าอยู่แต่ข้อยอยากให้เห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันน่ะมัน มันพุ่งขึ้นแบบเป็นตาหน้าตกใจอะนะ บางช่วงเดือนก่อนเนี่ยมันก็บ่ได้ปานนั้นมันก็ถือว่า เฮาหับได้มาหลายปีเนาะก็คือพันบาทเนาะ <coughs> พันบาทก็มีแต่สองแสนปลายเนาะ เออหนึ่งร้อยดอลลาร์ประมาณ เจ็ดแปด แสนสินะเดี๋ยวนี้ ขอโทษเด้อ เมื่อวานเนี่ยนะหนึ่งร้อยดอลลาร์สองล้านกีบพี่น้องนี่ในกำมือเขาเป็นปึกนี่แหละสองล้านนี่แหละทั้งหมดนะ จึงจึงได้ เอาใบใบนี้ใบเดียวนะ เนาะแล้วก็ เงินบาท หนึ่งพัน บาทนั่นหกแสนพี่น้องเลยประมาณหกแสนหกใบเงินแสนเออเงินกีบ นะ ครับมีแต่เท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้เนาะ อยากมาเว่าสู่กันฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย